สวัสดีค่ะ พี่นุชนะคะ วันนี้พี่นุชจะมาพูดถึงข้อผิดพลาดในการเลือกคู่ชีวิตนะคะ ข้อผิดพลาดในการเลือกคู่ชีวิตที่คนส่วนใหญ่มีข้อผิดพลาดกันมากที่สุด ก็คือคุณเลือกคู่ชีวิตที่รูปร่างหน้าตาสวยหล่อเท่านั้น ใช่ มันอาจจะเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ความสำคัญในรูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญน้อยมาก คุณควรที่จะมองถึง เอ่อ เอ่อ คู่ที่มีบุคลิกและลักษณะที่มีจิตใจที่งดงาม มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยยาวนานและมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณเลือกคู่ที่มีความสวยความหล่อ แต่เขาเป็นคนที่จิตใจไม่ดี คุณจะรู้สึกว่าคุณตัดสินใจที่แต่งงานในการแต่งงานในครั้งนี้เป็นการแต่งงานที่ตัดสินใจได้อย่างผิดพลาดมากๆ การที่คุณแต่งงานกับคนที่สวยหล่อจากภายนอกแต่อัปลักษณ์ในจิตใจเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเขาสวยหล่อก็จริงแต่จิตใจของเขาเป็นคนที่จิตใจไม่ดีชอบบ่นชอบด่าชอบเหวี่ยงชอบวีนชอบพูดจารุนแรงอ่ะ มันจะทำให้เขากลายเป็นถึงเขาจะดูเป็นผู้หญิงที่สวยแต่ความสวยนั้นอ่ะมันจะทำให้เขากลายเป็นคนที่ อ่า ไม่สวยในสายตาของคุณ คุณควรจะเลือกผู้หญิงที่หน้าตาหรือผู้ชายที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่จิตใจของเขางดงาม เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนที่ให้อภัยแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้เขาจะกลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด ผู้ชายที่สวยที่สุดในสายตาของคุณค่ะ นี่ก็เป็นทริคดีๆนะคะ ในการที่เราจะติดตัดสินใจเลือกคู่ชีวิต เพราะว่ามนุษย์เราหลังจากปีแรกหลังจากที่แต่งงานไปแล้วจะมองถึงเรื่องหน้าตารูปร่างเป็นสิ่งที่สำคัญน้อยมาก แต่เขาจะมองถึงเรื่องจิตใจข้างใน ความน่ารัก ความมีน้ำใจ มันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์นั้นยืนยาวมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราควรจะมองเห็นเรื่องจิตใจของคู่ชีวิตเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะมันจะทำให้ความรักของคุณกับเขายาวนานมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์พี่นุชได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ